จะมีกระเพรานะคะ2กระบะนะ หนูจะปลูกกระเพรานี่ค่ะ กระเพรา2กระบะนะคะนี่แล้วก็ยี่หร่า1กระบะแคลนะคะ2สายพันธุ์เนาะ นี่ค่ะแคล2สายพันธุ์นุชเพาะเองทุกสิ่งทุกอย่างที่นุชปลูกนุชเพาะเองทุกอย่างค่ะ ตามก้อนใหญ่ๆเลย สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนอีกแล้วนะคะวันนี้นุชได้เข้ามาฉลอง greenhouse นะคะที่เราซ่อมกันไปเมื่อวานนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพาทุกคนนะคะมาขุดแปลงนะคะขุดแปลงทำแปลงนะคะแล้วก็วันนี้นุชจะเอา แมงลักนะคะกระเพรานะคะแล้วก็โหระพานะคะมาลงใน greenhouse นะคะเป็นบางส่วนนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นนะคะ กระเพรานะคะแมงลักนะคะแล้วก็มียี่หร่าด้วยนุชจะลงแคลด้วยนะคะมีแคล2สายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวนุชจะขึ้นภาพให้ดูเนาะ แล้วก็ โหระพานะคะนี่ค่ะ ยี่หร่าของเรานะคะนี่ที่นุชเพาะนะ มีแค่นี้แหละค่ะทุกคนนะนุชซื้อมา1ซองนะคะแล้วท่านี้ในภายใน1ซองมันมีเมล็ดน้อยมากเลยค่ะมีเมล็ดน้อยมากๆเลยนะคะแต่นุชก็เพาะขึ้นเนาะ อยากบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยปลูกยี่หร่ากับเขาครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตก็ค่อยดูนะคะว่านุชจะปลูกเขาได้โตได้กินไหมแต่อยากจะบอกว่ากลิ่นมันหอมมาก คนไทยบางคนเขาก็เรียกว่ากะเพราควายเนาะ ไอ้กลิ่นมันจะคล้ายๆใบกะเพราอ่ะทุกคนแต่เขาว่ามันจะออกร้อนออกเผ็ดหอมกว่ากะเพรานะคะนุชเลยอยากลองท่านี่แหละ ดม อ่ะทุกคนดม หอมจริงๆค่ะทุกคนแล้วนี่ก็เป็นกะเพราเด้อทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นกะเพราของนุชนะคะนุชเด็ดยอดเรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยมันกำลังจะแตกยอดมาเห็นไหม นุชจะปลูกเป็นต้นเป็นต้นนะคะถ้าต้นเล็กน้อยน้อยจริงๆนุชก็จะปลูกไปเลยหลุมละ2ต้น หรืออาจจะ3ต้นจะดูต้นมันก่อนถ้าต้นไหนต้นมันใหญ่เราแตกออกมาแบบนี้นุชจะปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ วันนี้ก็จะมีกะเพรานะคะ2กระบะนะ นุชจะปลูกกระเพรานี่ค่ะ กะเพรา2กระบะนะคะนี่แล้วก็ยี่หร่า1กระบะ นะคะ แล้วก็ จะมีแมงลักนะคะ แล้วก็จะมีแคล เดี๋ยวนุชจะให้ทุกคนดูแคล ใน greenhouse มันร้อนนะคะทุกคนข้างนอกเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นนะเข้ามาใน greenhouse เนี่ยค่อนข้างร้อนเลย แต่แคลนุชเหี่ยวไปนิดนึงเดี๋ยวปลูกช่วยจะรดน้ำให้เขาทันทีนะคะ แคลสองกระบะ นุชจะเอาแคลลงใน greenhouse นะคะ ปีนี้ เพราะว่า จะเอาเขาไว้เก็บกินนานๆ อยากให้เขาต้นใหญ่ นุชขี้เกียจออกไปรบกับไอ้พวกแมลงพวกเพลี้ยข้างนอกค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเพลี้ยกับหนอนน่ะมากินไอ้ แคลของนุชหมดเลยท่านี่แบบ นุชไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะปีที่แล้วท่านี่มันนุชก็เลยปล่อยให้มันกินไปนะคะเสียดายค่ะท่านี่ ไอ้มันเหลืออยู่สองต้นใน greenhouse ตั้งแต่ปีที่แล้วที่นุชปลูก ตอนนี้มันกำลังขึ้นใบมาให้เองได้เก็บกินต่อ นุชก็เลยว่าปีนี้นุชจะลงแคลใน greenhouse เยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่านุชจะได้เอาไปกินตอนหน้าหนาวแล้วก็ ตอนหิมะมานะคะ นี่ก็จะเป็นแคลนะคะสองสายพันธุ์เนาะ นี่ค่ะแคลสองสายพันธุ์นุชเพาะเองทุกสิ่งทุกอย่างที่นุชปลูกนุชเพาะเองทุกอย่างค่ะ นุชชอบเพาะเองนะคะ มันมีความภูมิใจปลื้มใจค่ะ ที่ได้เพาะเองตั้งแต่เป็นเมล็ดแล้วก็ปลูกนะคะ แล้วก็เห็นเขาโตแล้วก็แต่มาเก็บกินนะคะ ไปให้คนอื่นกินบ้างแจกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปปลูกผักกันเลยจ้า นุชก็ได้ขุดแปลงผักแล้วนะคะทีนี้นุชก็เอาปุ๋ยคอกนะคะ มาผสม1กระสอบนะคะแล้วนุชก็นี่นะคะ เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่นุชเก็บมา ก็คือว่าเวลาทำกับข้าวนะคะ ก็จะเอาเปลือกไข่เก็บสะสมไว้ใส่ถุงไว้นะคะ เดี๋ยวนุชก็จะเอามาบดบดบดนะคะ แล้วก็จะผสมไปในดินนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่นะคะเขามีแคลเซียมนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงดินแล้วก็ต้นกล้าให้เขียวสวยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบดเปลือกไข่ใส่ในแปลงดิน แล้วก็เราก็ค่อยปลูกผักกันนะคะ เยอะแยะเลยจ้า เต็มถุงเลย หนูจะเอาแบ่งไว้บดใส่ข้างนอกแปลงนอกด้วยนะคะ ค่ะก็ละเอียดพอประมาณนะคะ ละเอียดพอประมาณเนี่ยเนาะนุชก็บดง่ายๆเลยค่ะนี่ถังกระถางที่นุชเอาไว้ปลูกผักนะคะกับพลั่วนะคะ นุชก็เอาตรงด้ามพลั่วนะคะ ทุบๆๆแป๊บเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปโรยในแปลงผักกันเลยจ้ะ ทุกคนก็จะเห็นแปลงผักนะคะ ว่ามันเปียกๆเนาะเพราะว่านุชเอาปุ๋ยนะคะ มาใส่แล้วนะคะ แล้วก็พรวนดินแล้วนะคะ แล้วท่านี่น่ะ ฝุ่นมันเยอะในเต็นท์นะคะ เพราะว่า มันไม่มีทางออกอะค่ะ มันออกฝุ่นมันคลุ้งน่ะนุชก็เลยเอาน้ำมาลดก่อนที่จะปลูกกันนะคะ เพราะว่านุชจะได้ไม่สูดฝุ่นเข้าไปในปอดเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาโรยเปลือกไข่กันเลยนะคะ นุชก็จะโรยเปลือกไข่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ให้ทั่วแปลงนะคะ เดี๋ยวก็จะมาพรวนดินอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นุชก็ได้พรวนดินนะคะ พรวนดินผสมเปลือกไข่แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนุชจะเอาเปลือกไข่นะคะ มากลบอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เขาอยู่บนหน้าดิน อีกสักหน่อยนึงนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
นี่นะคะ หลังจากที่นุชขุดแปลงนะคะ ในขุดแปลงปลูกผักอะไรนะ นุชก็แวะมาทำขนมจีนน้ำยากะทินะคะ เพราะว่าหิวนะคะ หิวข้าวนะคะ อยากกินขนมจีนน้ำยานะคะ ก็เลยแวะมาทำนะคะ ดีนะคะ ที่เป็นคนที่ทำอะไรไวเนาะนุชเป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะคะ วิ่งเข้าวิ่งออกทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ ในเวลาเดียว <laughs> เดี๋ยวขอพักกินขนมจีนก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมากินขนมจีนด้วยกันเลยเด้อ ขนมจีนอร่อยๆจ้า ขนมจีนน้ำยากะทิแถวบุรีรัมย์แถวโคราชก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิเนาะจริงๆนี่มันขาดใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดด้วยจะหอมแล้วก็ต้นหอมเยอะๆเลยนะคะ แต่เนี่ยต้นหอมเรายังไม่ค่อยโตไงทุกคนจะเก็บมานุชก็เสียดายเนาะ นี่ ดูนะคะนี่ ดูเครื่อง ดูตับ นะคะนี่ ใส่ตับด้วยนะคะ ขนมจีนน้ำยาไก่ทั้งตัวเลยนะคะ นุชซับไก่ทั้งตัวนะ นุชกระเล่ไก่ทั้งตัวนะคะ เรื่องแล่ไก่นี่สบายมากเลยนะคะ เพราะว่านุชเคยทำงานนะคะ อยู่ในโรงงานแล่ไก่ สมัยตอนเป็นสาวนะคะ อายุ 17-18 <laughs> ทำมาทุกอย่างจริงๆเนาะชีวิตนี้ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินขนมจีนกันเลยเด้อ แล้วก็มีต้นหอมเนาะที่นุชเก็บมานะคะต้นหอมงามๆสดๆของเองเนาะ ค่ะนี่แล้วก็กระหล่ำนะคะนุชหั่นไว้เนาะก็เดี๋ยวจะกินกับขนมจีนนะคะขนมจีนเส้นแห้งนะคะ เองเอามาต้มเนาะ ต้มแล้วก็ล้างน้ำเย็นนะคะ นี่พอมันหายร้อนแล้วนะคะ สีสันน่ากินมากนะคะ เตาแก๊สหายเดือดแล้วมันจะอยู่สีของมันนะคะอุ้ยน่ากินจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวมาตักน้ำยาราดขนมจีนเลยเด้อ เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ อุ้ยน่ากินมากๆค่ะ ทุกคนทนไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า มาค่ะทุกคน มากินขนมจีนด้วยกันเด้อพักเที่ยง อุ้ย อยากกินก็ทำกินเลยเองทุกคนอยู่นี่มัน อยากกินอะไรต้องทำเองนะคะ มันไม่ได้ออกไปซื้อตามตลาดได้เหมือนอย่างอยู่บ้านเองเนาะ โชคดีไปที่เป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อย <laughs> ไม่ค่อยลงตัวเองเท่าไหร่เลย เป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ รสชาติบ้านเองเลย ใครเคยกินขนมจีนแถวบุรีรัมย์ แถวโคราชจะรู้เด้อว่า ขนมจีนน้ำยากะทิน่ะ อร่อยอร่อยค่ะทุกคน มันจะออกเผ็ด ออกนัว ครบเครื่อง ครบรส ถ้าอยู่บ้านเองก็จะใส่ไม้ จะกินก็ใบแมงลักใบโหระพาเนาะ ใบแมงลักนุชยังไม่โตเด้อ ยังไม่ได้เก็บมากินเอาไว้ให้มันโตก่อน ตับค่ะ ตับก้อนใหญ่ๆเลย เก็บหอมตัวเองปลูกเอามากินด้วยนะอร่อยอร่อยทุกคน หอมสดมากเลย อร่อยมาก <laughs> นุชตำเครื่องแกงเองเด้อเนี่ย ตำใส่กระชาย กินเยอะๆจะได้มีแรงไป ลงสวน ขุดแปลงต่อค่ะทุกคน แดดมันส่องตาก็เลยต้องใส่หมวก นุชเป็นคนชอบทำกับข้าวกินเองเด้อชอบฝีมือตัวเอง ไปเข้าร้านอาหารแถวนี้มันก็ไม่ถูกปากดอกอาหารมันไม่ใช่รสไทยแท้เนาะ เขาก็ทำขายให้ฝรั่งกินได้ด้วยนะถ้าเองจะทำกินอาหารรสไทยแท้ สำหรับนุชว่าทำอาหารกินที่บ้านอร่อยกว่าค่ะ เราอยากทำกินรสไหนเราก็ทำกินได้เลย
You have a lunch date with your phone?
Yeah. <laughs> เจลี่ถามว่า <laughs> dating กับ telephone นี่วะ <laughs> กินข้าวกับโทรศัพท์เจลี่บอกกินข้าวกับโทรศัพท์นี่กินไปคุยกันไปนะมันคนคู่รักเขามากินข้าวด้วยกันนะหี ติงตองเจอรี่ I'm dating with my telephone and ขนมจีน
Where's the meow?
Meow wow in the same place look.
ถามหาแมว ห่วงแต่แมว เดี๋ยวกินขนมจีนตรงนี้เสร็จ <coughs> ขออภัย เดี๋ยวกินขนมจีนตรงนี้เสร็จเดี๋ยวนุชจะพาทุกคนไปปลูก โหระพากะเพราแล้วก็แมงลักนะคะ วันนี้นะเราจะปลูกในกินเฮ้าของเรานะคะ เดี๋ยวนุชขอกิน อาหารเที่ยงต่อก่อนเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเราไปปลูกผักกันจ้า กลับมาจากกินข้าวแล้วนะคะ ทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาปลูก กาผักด้วยกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเริ่มปลูก ยี่หร่ากับกะเพราก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกปลูกเป็นต้นเป็นต้นไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นกะเพรากระถางที่2นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ นุชก็จะปลูก1ต้นนะคะ ต้นเล็กอย่างนี้บางทีนุชก็ปลูก1ต้นบ้างนะคะ2ต้นบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้เดี๋ยวนุชจะแยกเป็น2นะคะ เพราะต้นเขาค่อนข้างใหญ่รากเขาเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย ก็จะแยกนะคะ แบบนี้นะคะ อันไหนเล็กมากๆก็ปลูก2ต้น3ต้นค่ะ ต้นไหนเล็กมากๆ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러 냐 고 묻 네.
นุชก็ได้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
너.
ทุกคนทั้งยี่หร่านะคะ แล้วก็กระเพรานะคะ แล้วก็แมงลักนะคะ แล้วก็ผักแคลนะคะผักแคลมันจะต้นใหญ่มากๆนะคะ นุชจะปลูกห่างกันมากเพราะเดี๋ยวเขาจะต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ นุชก็จะปลูกไว้ตรงมุมนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ไปเกะกะต้นกล้าอื่นเนาะ อันนี้ก็เป็นยี่หร่านะคะ ยี่หร่ายี่หร่านะคะกะเพรานู่นกะเพราของเรานะคะ นั่นก็แมงลักนะคะ เป็นแมงลักทั้งหมดเลย นะคะ วันนี้ก็เสร็จไปอีกงานหนึ่งแล้วค่ะ วันนี้นุชก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ นุชจะดีใจมากๆ เวลาที่อ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะคะ วิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย